ผมนะครับใน วิวเกมเมอร์ครับวันนี้ผมก็จะมาสอน สอนวิธีการโหลด Game Hacker นะครับ มาถึงต้องพิมพ์ Game Hacker เลยนะ Game Hacker นี่ครับ พิมพ์อีกนะ สามจุดนี่ครับสามจุดศูนย์จุดหนึ่งนะ อันแรกนะ ตรงนี้นะ โอเคบางคนอาจจะเข้ามาไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะ
ก็เอาจีมาโดน
นี่นะโอเค ปิดปิดปิด
เก่งไหมล่ะเอาใหม่ไหมล่ะอย่างเงี้ยหมด เก่งมากเก่งมากเอาอย่างนี้ไหมเอาใหม่ ไม่เอาไม่เก่งแต่เอาไม่ก็นกเลยมะนาว
โอเค
แล้วไม่เอาไปเลยไม่ก็นกเลย
P Y E H R ไปนะครับโอเค โอเคครับกำลังดาวน์โหลดแล้วนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ
ไปเอา
กดติดตั้งแล้วครับ
ทิ้งลิงก์ด้วยนะ จะยินโดด
แยกกันไปเรื่อย
จะยินโดดไปแท็ก
เอาไว้
โอ้ยังไงก็ต้องโหลดนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ฉันจะหลับไปนี่
มา
ที่รู้ด่ะ
โอ้ เราก็ทำเป็น ทำไม่เป็นลูก
ลบอันเก่าทิ้งนะ
อืมอืม อืมทำแบบนี้
โอเค ไว้สี่ตัว เข้าที่ดาวน์โหลดครับ นี่นะครับ
ทำแบบนี้
กดไปติดตั้งนะครับ
ต้องยื่นมาได้
ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องวิ่งมาได้ ไปตรงนี้
ครับกดเยอะนะครับ
เอาตรงนี้ไปอ่ะ
น้อยอย่างครับเอาละครับ
อยากทำอย่างเงี้ย
โอเค
ปวดอะปวดเยี่ยวไปเยี่ยวไป
อืม
นี่แบบนี้
ดาวน์โหลดอะไรอีกอ่ะ
เราปวดเยี่ยว แล้วแบบนี้นะ
ถ้ามีเสียงร้องก็ขออภัยด้วยนะ อย่างเช่นเสียงเกมแบบ
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชม